เดดพูลวูล์ฟเวอรีน เปิดตัวพรีวิวอเมริกาแรงจัด ทำสถิติรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ รายงานจาก The Hollywood Reporter เมื่อคืนนี้ซึ่งบ้านเรายังไม่หมดวันศุกร์แต่ที่อเมริกาเพิ่งสิ้นสุดขึ้นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ภาพยนตร์เรื่อง Deadpool and Wolverine Deadpool and Wolverine ได้ทำลายสถิติหนังเรท R ที่เปิดตัวรอบพรีวิวคืนวันพฤหัสบดีที่อเมริกาได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ Box Office ด้วยรายได้สูงถึง สามสิบแปดจุดห้า ดอลลาร์ล้าน ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกจับตามองว่าจะขึ้นเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดอันดับหนึ่งของโลกประจำปีนี้ แทนที่รักษาการปัจจุบัน Inside Out สอง มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง สอง ซึ่งทำรายได้พรีวิวไปเพียงกว่า สิบ ดอลลาร์ล้านเท่านั้น ขณะนี้มีรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้าน ถ้าไม่นับว่าเป็นหนังเรท R ในบรรดาหนังทั้งหมด เดดพูลวูล์ฟเวอรีนทำรายได้พรีวิวเป็นรองเพียงบางภาคของ Avengers Star Wars Spider-Man และ Harry Potter เท่านั้น โปรดติดตามรายได้เต็มวันของวันศุกร์และรายได้สุดสัปดาห์แรกที่จะนับจนถึงวันอาทิตย์ต่อไปครับ ที่อเมริกาฉายแล้ว จึงมีคะแนนเบื้องต้นเปิดเผยออกมาในเว็บดังที่ได้รับการยอมรับที่สุดในโลกทั้งสองเว็บออกมาแล้วดังนี้ครับ Rotten Tomatoes ประชาชนชอบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ เอ็ม ดี บี ประชาชนให้เฉลี่ย แปดสิบสามทับสิบ เรื่องนี้ประชาชนมองข้ามคะแนนของนักวิจารณ์อย่างเห็นได้ชัดครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทางค่ายในประเทศไทยและโรงภาพยนตร์ต่างๆ มีของแจกแทบทุกที่นั่งทุกระบบ และมีของสะสมของที่ระลึกจำหน่าย โปรดตรวจสอบกับทางโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ อย่างของคนโพสต์ได้แล้วโปสเตอร์ IMAX โปสเตอร์ ซี ดี เอ็กซ์ Collection Card IMAX IMAX ภาคไทย และสติกเกอร์ สอง แบบ คุยหลังชมรอบสื่อ Deadpool and Wolverine แบบพยายามไม่สปอย บอกได้แค่มันสนุกมาก Deadpool and Wolverine